สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้อยู่กับเรานะครับกับรายการคิดเป็นหา Forex ครับและข่าววันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมกันเลยครับ
นี่คือพอร์ตเทรดจากทีมงานของ Uhas ทำกำไรและถอนเงินไปแล้วกว่า สองหมื่นสามพัน บาท ด้วยทุนเริ่มต้น ศูนย์ บาท ก็เพราะว่าพอร์ตนี้เริ่มต้นด้วยโบนัสฟรี สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐจากโบรกเกอร์ FXGT เมื่อทำกำไรได้ก็ถอนได้จริง คุณเองก็ทำแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน เพียงแค่เปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ FXGT ผ่าน Uhas แล้วยืนยันตัวตน เพียงแค่นี้คุณก็จะได้รับโบนัสทันที สามสิบ ดอลลาร์สหรัฐเพื่อเอาไว้เทรด และกำไรที่เกิดจากโบนัสสามารถถอนได้แบบบัญชีนี้เลยครับ นอกจากนี้ยังมีโบนัสเงินฝากอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สูงสุด ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ ฝากเงินเข้ามาเทรด หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ รับโบนัสไปเทรดอีก ห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐ เรียกได้ว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้ม และคุณผู้ฟังอย่าลืมใส่รหัสผู้แนะนำเป็น Uhas ด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นสมาชิกกับเราและรับสิทธิพิเศษต่างๆมากมายจากเราด้วยนะครับ
มาเริ่มต้นกันด้วยข่าวนอกตลาดนะครับสำหรับตัวดอลลาร์สหรัฐเนี่ยหรือว่าดัชนีดอลลาร์สหรัฐ DXY นะครับก็มีหลุดต่ำกว่า เก้าสิบแปด ไปแล้วนะครับหลังจากข้อมูลเงินเฟ้อ ซี พี ไอ นะครับในเดือนกรกฎาคมเนี่ยออกมาตามที่คาดเอาไว้นะครับไม่ได้แรงพอที่จะเปลี่ยนมุมมองของตลาดนะครับส่งผลให้ความเชื่อมั่นว่าเฟดนั้นจะลดดอกเบี้ยในเดือนกันยายนเนี่ยก็เพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นนะครับโดยแรงกดดันน่ะก็มาจากแรงกดแรงบรรยากาศการลงทุนแบบ risk on นั่นเองนะครับที่ดึงเงินออกจากดอลลาร์นะครับโดยในสัปดาห์นี้เนี่ยดอลลาร์สหรัฐนะครับอ่อนค่ามากที่สุดเมื่อเทียบกับเงินปอนด์สเตอร์ลิงนะครับหรือว่า จี บี พี หรือว่าฟรังก์สวิสนั่นเองนะครับไปดูกันต่อที่ยูโรนะครับสำหรับยูโรเนี่ยก็มีการแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่สองติดต่อกันแล้วนะครับโดยดันคู่เงินอย่าง อี ยู นะครับทะลุกว่า หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับและแตะระดับสูงสุดในรอบกว่าสามสัปดาห์ครับแรงหนุนเนี่ยก็มาจากการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐนั่นแหละนะครับแม้ว่าข้อมูลเศรษฐกิจในยูโรโซนนะครับยังคงชะลอตัวอยู่นะครับแต่ว่าแรงซื้อเก็งกำไรในการเข้าซื้อยูโรเนี่ยมันมากกว่านั่นเองไปดูกันต่อที่เงินปอนด์นะครับสำหรับเงินปอนด์เนี่ยก็ยังคงได้รับแรงหนุนจากความเชื่อมั่นและกันนะครับ sentiment ความเสี่ยงนะฮะความสาม สอง หนึ่งพร้อมขยับเข้าใกล้โซน หนึ่งจุดสามห้าห้าศูนย์ นะครับจนถึง หนึ่งจุดสามหกศูนย์ศูนย์ ซึ่งก็เป็นระดับสูงสุดในรอบหลายสัปดาห์นะฮะการอ่อนค่าของดอลลาร์เนี่ยก็ผนวกกับเงินเฟ้อในพื้นฐานของประเทศอังกฤษด้วยนะครับที่ยังคงมีอัตราที่สูงอยู่นะครับช่วยให้เงินปอนด์นั้นทรงตัวแล้วก็ แข็งแรงมากกว่าสกุลเงินอื่นๆนะครับส่วนเงินเยนนะครับในคู่เงินอย่าง ยู เจ เนี่ยก็มีการลดลงนะครับใกล้แนวตะแนวรับสำคัญนะครับที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนั่นเองนะครับหลังตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยออกมาไม่ค่อยร้อนแรงสักเท่าไหร่นะครับทำให้ตลาดเนี่ยเพิ่มน้ำหนักคาดการณ์ว่าเฟดนั้นอาจจะลดดอกเบี้ยได้นะครับซึ่งก็ช่วย ไปหนุนเงินเยนมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยตัว บี โอ เจ นั้นก็ยังรักษานโยบายผ่อนคลายต่อไปนะครับไปดูกันต่อที่ดอลลาร์แคนาดานะครับสำหรับดอลลาร์แคนาดานั้นก็ยังคงแข็งค่าตามราคาน้ำมันที่ทรงตัวสูงอยู่นะครับแล้วก็ การอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็ยังคงช่วยหนุนดอลลาร์แคนาดาได้บ้าง โดยตลาดนะครับกำลังจับตาดูข้อมูลเงินเฟ้อ ซี พี ไอ นะครับของแคนาดาเนี่ยที่จะประกาศในสัปดาห์หน้า เพื่อประเมินท่าทีต่ออ่าต่อไปของธนาคารกลางแคนาดาหรือว่า บี โอ ซี นั่นเองนะครับไปดูกันต่อที่เงินฟรังนะฮะสำหรับฟรังสวิสเนี่ยก็มีการแข็งค่าขึ้นนะครับอย่างต่อเนื่องจากแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยนั่นแหละนะครับหลังดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอ่อนค่าลง และความไม่แน่นอนทางการเมืองในสหรัฐนะครับที่ยังคงคุกรุ่นอยู่แล้วกันนะครับเรียกว่าเรียกได้ว่าเป็นปัจจัยที่ยังคงอ่อนไหวนะครับต่อสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐด้วย แม้ว่าเงินเฟ้อในสวิตเซอร์แลนด์นะครับยังอยู่ในระดับต่ำนะครับแต่ธนาคารชาติสวิสนะครับหรือว่า เอส เอ็น บี เนี่ยยังคงจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดเลยนะครับไปดูกันต่อที่ดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับสำหรับตัวดอลลาร์ออสเตรเลียเนี่ยก็ยังมีการแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับหลังสินค้าราคาโภคภัณฑ์นะครับเช่นแร่เหล็กนะครับยังคงทรงตัวสูงอยู่แล้วก็ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอ่อนค่าลงด้วยทำให้ตลาดเนี่ยมองว่า อาร์ บี เอ นะครับอาจจะชะลอการลดดอกเบี้ยออกไปนะครับเพื่อควบคุมแรงกดดันทางด้านเงินเฟ้อนะครับแล้วก็ดอลลาร์นิวซีแลนด์นะครับดอลลาร์นิวซีแลนด์ก็ยังคงแข็งค่าขึ้นนะครับตามกระแสของออสเตรเลียเหมือนกันนะครับหลังจากได้รับแรงหนุนนะครับจากราคาสินค้านมที่ขยับตัวสูงขึ้นนะครับแล้วก็การคาดการณ์ว่า อาร์ บี เอ็น ซี นั้นอาจจะคงดอกเบี้ยนะครับในระดับสูงต่อไปนะครับเพื่อให้เงินเฟ้อเนี่ยกลับมาเข้าสู่เป้าหมายที่พวกเขานั้นวางเอาไว้ครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูข่าวในตารางกันบ้างนะครับว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับวันพฤหัสนะที่สิบสี่นะครับก็มีการประกาศข้อมูลสำคัญนะครับช่วงแปดโมงเช้าไปแล้วเนาะก็ ออกมา อัตราการว่างงานแล้วก็อัตราการจ้างงานนะครับสองตัวดอลลาร์ออสเตรเลียนะครับซึ่ง สองตัวนี้นะครับออกมา อัตราการว่างงานนะครับออกมาต่ำกว่าที่คาดไว้เออไม่ใช่ต้องบอกว่าออกมาต่ำกว่า ข้อมูลครั้งก่อนนะครับแต่ว่าก็ตรงตามที่คาดการเอาไว้นั่นเอง ส่วนอัตราการจ้างงานนะครับ มีการขยับตัวค่อนข้างที่จะสูงนะจาก หนึ่งพัน ตำแหน่งนะกลายมาเป็น สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ตำแหน่งเลย นะฮะก็ ใกล้เคียงกับที่ตลาดนั้นคาดการเอาไว้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้ เขาเรียกว่าไงยังไม่ได้มีการขับขึ้นของราคาในกราฟขนาดนั้นเนาะนะฮะ ส่วนเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับจะเป็นพระเอกของเราสหรัฐนั่นเองนะครับ ซี พี อาร์ ตัว พี พี ไอ นะครับ ตัวเลขเงินเฟ้อของทางฝั่งผู้ผลิตนั่นเองนะครับ ตัว พี พี ไอ เทียบเดือนต่อเดือนนะครับ กับตัว Core พี ไอ อ่ากับตัว สาม สอง หนึ่ง กับตัว Core พี พี ไอ เนี่ยมีการคาดการณ์ว่าจะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะจาก ศูนย์จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ เป็น ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับสอง สองตัวนี้ ก็ถ้าสองตัวนี้เนี่ยยังออกมา มากกว่าที่คาดการณ์เอาไว้นะครับ อันนี้เนี่ยผมคิดว่าอาจจะช่วยยังคงหนุนดอลลาร์ได้ได้บ้างนะครับเพราะว่าเงินเฟ้อครั้งก่อนเนี่ยมันออกมา ไม่ค่อยร้อนแรงสักเท่าไหร่เนาะก็ออกมาตรงตามที่คาดการเอาไว้เลยเนี่ยผมคิดว่าตลาดเนี่ย อาจจะรอลุ้นให้ตัว พี พี ไอ ครั้งนี้เนี่ยออกมาร้อนแรงก็ได้นะสำหรับตัวดอลลาร์สหรัฐนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูการวิเคราะห์กราฟกันบ้างนะครับว่าวันนี้เนี่ยเราสามารถวางแผนการเทรดอย่างไรได้บ้างนะครับสำหรับคู่เงินแรกนะครับ อี ยู ของเรานะครับก็ราคาเนี่ยตอนแรกเรามองไว้คือสอง scenario นะครับก็คือมีการปรับตัวสูงขึ้นไปเลยนะครับซึ่งแล้วก็อ่าอีกตัวหนึ่งก็คือรอเขากลับลงมาแถวๆ หนึ่งจุดหนึ่งหกหก นะครับแล้วก็เรา buy ขึ้นไปแต่ว่าราคาณปัจจุบันเนี่ยเหมือนจะปรับตัวขึ้นไปสูงแล้วนะครับแล้วก็ถ้าใครวันนี้เนี่ยผมคิดว่าถ้าใครที่อ่ามองไว้สองแนวทางก็คือติดแนวต้านตรงนี้แล้วก็ sell ลงมาก่อนก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับปึ๊บ แล้วปิด sell ตรงนี้ก็ได้นะครับหรือใครที่จะรอ หรือใครที่จะรออ่ารอ sell อ่าไม่ใช่ดิต้องบอกว่าส่วนใครที่จะรอ buy นะก็ รอเขากลับลงมาแถวๆ หนึ่งจุดหนึ่งหกเจ็ด นะครับจนถึง หนึ่งจุดหนึ่งหกสาม นะครับส่วน เอส แอล เนี่ยก็ตั้งไว้แถวๆ หนึ่งจุดหนึ่งห้าแปด นะครับ เอส แอล สั่งอ่าฝั่ง sell อ่ะ ผมคิดว่าอาจจะอยู่แถวๆ อ่า หนึ่งจุดแปดหนึ่ง ได้เลยนะครับอันนี้เรา sell สั้นๆเนาะส่วนขา buy เนี่ยถ้า buy ขึ้นไปปุ๊บเก็บ ที พี กันสั้นแค่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ส่วน ที พี ที่สองเนี่ยก็อยู่ในโซนของอ่าฝั่ง sell แล้วกันนะครับอ่ะวันนี้ให้ไว้สอง สองแนวแล้วกันเพราะว่า ราคาเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันนะสามารถเล่นได้ทั้งสองอ่าสองไม้เลยนะครับก็บริหาร เอ็ม เอ็ม กันให้ดีแล้วกันนะครับในส่วนนี้ อ่ะไปดูกันต่อที่ จี ยู นะครับสำหรับตัว จี ยู อ่าฮะก็ณปัจจุบันเนี่ยราคาขึ้นไปแล้วก็อาจจะมีการทดสอบที่แนวต้านตรงนี้แหละก็คือ หนึ่งจุดสามห้าแปด นะครับจนถึง หนึ่งจุดสามห้า อ่า หนึ่งจุดสามหกหนึ่ง ประมาณนี้นะครับแต่ว่าเท่าเท่าอ่าเท่าที่ดูนะครับ แรงซื้อเนี่ยกลับมาค่อนข้างเยอะนะครับส่วนใครที่จะเล่นตาม follow trend เนี่ยผมคิดว่ารอเขากลับลงมาแถวๆบริเวณ หนึ่งจุดสามห้าสี่ นะครับจนถึง หนึ่งจุดสามห้าสอง เนี่ย buy ขึ้นไปปั๊บเก็บ ที พี ตรง high ตรงนี้ก่อนก็คือแนวต้านเก่านี่แหละปั๊บประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วน เอส แอล เนี่ยอยู่ประมาณ อ่าไม่ควรหลุด low ตรงนี้ก็คือ หนึ่งจุดสามสี่แปด ละกันนะครับส่วนใครที่จะ sell นะครับอ่าตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า รอให้เขากลับขึ้นไปตรงประมาณสัก อ่า หนึ่งจุดสามหกสี่ ถือว่า หนึ่งจุดสามหกหก เนี่ยประมาณนี้เนี่ยเราสามารถเชียร์ตั้ง sell limit ไปได้เนาะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมคิดว่ามันค่อนข้างชันละถ้าปุ๊บเรา sell ลงมาประมาณนี้เก็บสั้นๆไปนะครับส่วน เอส แอล ฝั่ง sell นะครับอยู่ไม่เกินประมาณ หนึ่งจุดสามหกเก้า ประมาณนี้นะครับอ่ะ อ่ะ อาร์ เนี่ยมันก็จะ ใกล้เคียงกันนะ ส่วนถ้าใครที่มองว่าอ่าตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ อ่าเขาเรียกว่าไง มันเสี่ยงนิดนึงก็ทับมือไปก่อนก็ได้นะสำหรับตัว จี ยู นะครับผมอ่ะไปดูกันต่อที่ ยู เจ นะครับ ยู เจ เนี่ยยังคงเล่นอยู่ในกรอบได้นะครับ กรอบเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุดเก้า นะครับถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ได้เลยนะครับ ก็ แนวต้าน หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ส่วนแนวรับเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบหกจุดสี่ ถึงจุดห้า ประมาณนี้นะ ส่วนถ้าใครที่ทั้ง sell ทั้ง buy เนี่ย ที พี ตรงไหนก็ ที พี ตรงกึ่งกลางไปก่อน ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด นะครับอ่ะประมาณนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ประมาณนี้ได้อยู่นะฮะ ไปดูกันต่อที่ ยู แคด ยู แคด เนี่ยก็ถ้าดูจากทรงใช่ไหมอ่ะมันก็ยังคงเล่นอยู่ในกรอบได้นะ เมื่อวานนี้เราก็เล่นอยู่ในกรอบเหมือนกันอ่ะสมมติว่า สองทุ่มใช่ไหมเราตั้ง buy limit อ่ะตั้ง sell limit ไว้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยก็กลับลงมาได้ ที พี กันสั้นๆละอ่ะเหมือนเดิมนะครับ เราเล่นกันอยู่อย่างนี้ก่อนละกันนะสำหรับตัว ยู แคด รอเขามีข้อมูลสำคัญนะครับหรือว่าตลาดเลือกทางที่เชื่อมั่นในสกุลเงินฝั่งไหนมากกว่าเนาะว่าจะแข็งค่ามากกว่าละกันเนาะอ่ะไปดูกันต่อที่ ยูฟรัง ยูฟรังก็จะคล้ายๆกันนะครับกับ ยู แคด เนาะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยราคานั้นค่อนข้างที่จะติดกรอบอยู่นะครับกรอบแนวต้านเนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดหนึ่งสี่ นะครับส่วนกรอบแนวรับเนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดศูนย์ห้าห้า นะครับทั้ง sell ทั้ง buy ได้เลยนะครับก็ ที พี กันกึ่งกลางละกันนะครับส่วน เอส แอล เนี่ยฝั่ง sell อยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดหนึ่งหก ส่วนฝั่ง buy เนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปดศูนย์ศูนย์ นะครับถ้าเขาเบรกไปทางไหนทางดึงเนี่ยก็ปล่อยเขาไปเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เขา sideway ค่อนข้างที่จะมาตั้งแต่วันที่หนึ่งและอ่าแล้ววันนี้วันที่สิบสี่แล้วมาค่อนข้างที่จะเข้าสองอาทิตย์และนะครับผมคิดว่าราคาเนี่ยถ้าสองอาทิตย์ติดต่อกันเนี่ยอาจจะมีการเลือกทางได้ในวันนี้ไม่ก็วันพรุ่งนี้นะครับวันวันศุกร์เนาะอาจจะเลือกทางทางใดทางหนึ่งเป็นพิเศษเลยนะครับอ่ะไปดูกันต่อที่ เอ ยู สำหรับ เอ ยู เนี่ยอ่าณปัจจุบันราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะแกว่งๆตัวนิดนึงนะครับซึ่งตัวดอลลาร์ออสเตรเลียเนี่ยราคาณปัจจุบันเนี่ย test อยู่ประมาณ ศูนย์จุดหกห้าห้า ส่วนแผนวันนี้นะครับเราจะรอกันแถวๆบริเวณนี้เลยนะฮะเป็นแนวต้านไปนะครับที่ ศูนย์จุดหกห้าหก นะครับจนถึง ศูนย์จุดหกห้าแปด นะอ่ะวันนี้เราจะสวนทางกันนิดนึง <laughs> อ่ะประมาณนี้นะครับผมมีไว้สอง ที พี นะ ที พี แรกเนี่ยอยู่ประมาณนี้นะครับส่วน ที พี ที่สองเนี่ยประมาณนี้แล้วกันนะครับส่วน เอส แอล นะครับอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหกหกศูนย์ศูนย์ นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลบนี้ไปก่อนจะได้ไม่งงนะฮะ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับตัว เอ ยู เนาะอ่ะไปดูกันต่อที่ เอ็น ยู นะครับ เอ็น ยู อ่าณปัจจุบันเนี่ยอ่าเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนว่า ตรงนี้เนี่ยเข้าแผนหรือเปล่าอันจริงตรงนี้เข้าแผนนะ เออนะฮะช่วงเวลาเที่ยงนะครับเข้ามาปุ๊บเก็บ ที พี กันที่เรียบร้อย ซึ่งราคาณปัจจุบันก็ถือว่าเบรกกันไปแล้วนะครับก็อ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราคิดว่าน่าจะมีการปรับตัวลดลงมาก่อนเล็กน้อยเนาะ จะเล็กๆนิดนึงนะครับ ช่วงประมาณครึ่งแท่ง ของแท่ง bullish เก่านะครับอ่ะนะฮะประมาณนี้อ่าโซนที่เราให้ไว้นะครับก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า อ่า ศูนย์จุดห้าเก้าหกแปด นะครับจนถึง ศูนย์จุดห้าเก้าหกหนึ่ง นะครับผมอ่ะ มันจะงงนิดนึงมันก็ไม่ไกลไม่ไกลหรอกนะครับประมาณช่วงนี้แหละประมาณครึ่งแท่งประมาณนี้แหละนะฮะ อ่ะส่วน เอส แอล เนี่ยอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเก้าสี่ นะครับ ที พี เนี่ยอยู่ประมาณครึ่งแท่งของแท่ง bearish ตรงนี้ก่อนก็คือ ศูนย์จุดห้าเก้าแปดเก้า นะครับส่วน ที พี ที่สองเนี่ย รอลุ้นตรงนี้เลยก็คือ ศูนย์จุดหกศูนย์ อ่ะ ศูนย์จุดหกศูนย์ อ่ะประมาณนี้ละกันนะสำหรับตัวแผนการเทรดในวันนี้นะครับเรารอดูดูตัว DXY ด้วยนะครับว่า DXY เนี่ยจะ ออกมาเป็นแบบไหนละกันนะครับเพราะว่าราคาณปัจจุบันเนี่ย ค่อนข้างที่จะอืมเราต้องมารอดูนะครับว่าตัว DXY เนี่ยราคาณปัจจุบันเนี่ยมันจะโดนกดดันไปมากกว่านี้หรือเปล่านะครับผมเพราะว่า ด้วยข่าวการเมืองด้วยนะครับด้วยอ่าอย่างเช่นตัวเลขเงินเฟ้อที่ออกมามันก็ไม่ค่อยไม่ค่อยร้อนแรงสักเท่าไหร่นะครับการลงทุนในสหรัฐเนี่ยอาจจะโดนดึงไปโยกไปสินทรัพย์อื่นซะมากกว่าเนาะในช่วงนี้ก็ในวันพรุ่งนี้นะครับแผนนี้มีอะไรนะครับหรือว่าข่าวจะเป็นอะไรนะครับก็ติดตามเราได้ใหม่นะครับกับรายการคิดปัญหา Forex นะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
uhas ดอท คอม เราคือเพื่อนแท้นักเทรด